เกิดข้อกังวลจากหลายฝ่ายถึงบรรยากาศในอาเซียนนะครับหลังคำตัดสินจากศาลโลกจนถึงการที่กัมพูชาขัดขวางการออกแถลงการร่วมประเด็นข้อพิพาททะเลจีนใต้ในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่เมืองหลวงของลาวข้อพิพาทนี้จะดำเนินอย่างไรต่อไปติดตามกับคุณสรัญธร แก้วเวียงชัยใน AseanUpdate คืนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ติดตาม AseanUpdate กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยนะคะ กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่ศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศที่กรุงเฮกเนเธอร์แลนด์ วินิจฉัยข้อพิพาททะเลจีนใต้ที่ฟิลิปปินส์ยื่นให้พิจารณากรรมสิทธิ์ของจีนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งก็อาจจะทำให้มีข้อกังวลนะคะว่าสถานการณ์ในอาเซียนจะคุกรุ่นขึ้นหรือไม่ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ไม่รุนแรงนะคะ จากการที่ฟิลิปปินส์เดินหน้าเจรจาควบคู่กันไปด้วย ในเวทีประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่เพิ่งจบลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว รัฐมนตรีต่างประเทศฟิลิปปินส์ เพอร์เฟกโต ยาไซ จูเนียร์บอกค่ะว่าการฟ้องร้องครั้งนี้ถือเป็นเรื่องระหว่างฟิลิปปินส์กับจีน หากจะให้ชาติอาเซียนอื่นๆต้องร่วมรับผิดชอบความเคลื่อนไหวของฟิลิปปินส์ผ่านแถลงการร่วม เขาก็มองว่าไม่ถูกต้องนัก แม้จะยื่นคำร้องศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ แต่ว่าก็จะเจรจาทางการทูตด้วย คือการใช้นโยบายที่เรียกว่า Double Face Policy คือมุมมองที่ผู้เชี่ยวชาญด้านฟิลิปปินส์ในไทย คาดการณ์ท่าทีของฟิลิปปินส์ถึงเรื่องนี้ค่ะ
ที่อนุญาโตตุลาการเนี่ยนะตัดสินก็ยอมรับตรงนั้นนะคะดูเตอร์เต้ยอมรับตรงนั้น ค่ะฟ้องก็ฟ้องไปเขาก็ยอมรับแต่ในขณะเดียวกันก็เจรจานะคะเจรจาคือเขาเรียกเจรจาทางการทูตในความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจก็ก็มีอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะทำให้ ความขัดแย้งอ่อนลงและจะทำให้อาเซียน หมายถึงว่าเขาก็คิดถึงอาเซียนสำหรับฟิลิปปินส์ว่าจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะอะไรกับเขาเขาบอกว่าปัญหาของฟิลิปปินส์คือของฟิลิปปินส์กับ ฟิลิปปินส์กับจีนเท่านั้น
แต่หากจะหวังให้อาเซียนเป็นเวทีพูดคุยก็อาจไม่สำฤทธิ์ผลมากเท่ากับการเจรจาทวิภาคีตามข้อกำหนดขององค์การสหประชาชาติ คือทิศทางที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเวียดนามและอินโดจีน มองกรณีพิพาททะเลจีนใต้ครั้งล่าสุดค่ะ
จะหวังว่าเป็นการ หวังเช่นหวังอาเซียนอย่างเงี้ย นะในการที่จะใช้เป็นเวทีเป็นกรอบเจรจานะก็เลิกคิดไปเลยนะอาเซียนแต่ตอนนี้เราก็เห็นอยู่เพราะนั้นก็เลยเข้าทางจีนเนี่ยที่บอกว่า ถ้าจะมีการเจรจาทำความตกลงอะไรก็เป็นเรื่องทวิภาคีซึ่งจีนต้องการอยู่แล้ว นะจีนต้องการอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเออจีนจะตั้งเงื่อนไขหรือแสดงอำนาจบาตรใหญ่แค่ไหนหรือเปล่าเท่านั้นถ้าจีนไม่ได้ตั้งเงื่อนไขหรือแสดงอำนาจบาตรใหญ่ผมคิดว่าแนวโน้มหรือลู่ทางการเจรจาก็มีอยู่
อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลหรืออันคลอสที่เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า กับกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ภาคี รวมถึงประเทศที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสหประชาชาติ ระบุกรรมสิทธิ์เขตเศรษฐกิจจำเพาะของเกาะเอาไว้ที่ สองร้อย ไมล์ทะเลจากชายฝั่ง ขณะที่ทะเลอาณาเขตอยู่ที่ สิบสอง ไมล์ทะเลเท่านั้น หากไม่ได้มีสภาพเป็นเกาะก็จะอ้างกรรมสิทธิ์เหนือทรัพยากรทางทะเลในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ สองร้อย ไมล์ทะเลไม่ได้ค่ะ นอกจากกรรมสิทธิ์เหนืออาณาเขต พลเรือโทจุมพลลุมพิกานนท์ โฆษกทหารเรือที่ทำงานด้านให้ความรู้เกี่ยวกับผลประโยชน์และความมั่นคงชาติทางทะเลก็บอกค่ะว่า ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเล หลังจากที่จีนพยายามขยายพื้นที่ผ่านการถมทะเล ก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นที่น่ากังวลและจะต้องจับตาไม่แพ้กันนะคะ แล้วกลับมาติดตามกันนะคะว่าหากอาเซียนที่เทียบแล้วเท่ากับคนวัยกลางคน อายุกำลังจะครบ สี่สิบเก้า ปี ควรจะเดินหน้าจัดการข้อพิพาทสำคัญในภูมิภาคอย่างไรบ้าง ใน AseanUpdate สัปดาห์หน้าค่ะ